สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนเจอกันบ่อยๆ นั่นคือการผัดวันประกันพรุ่ง อาการที่เรารู้ว่าต้องทำแต่ก็หาเหตุผลสารพัดมาเลื่อนมันออกไปก่อน เคยไหมคะ ที่ตั้งใจไว้ดิบดีว่า พรุ่งนี้จะเริ่มออกกำลังกาย แต่พอถึงพรุ่งนี้จริง ๆ ก็รู้สึกว่าวันนี้เหนื่อยจัง ขอพักอีกวันแล้วกัน หรือจะเริ่มเขียนบทความ แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยการไถฟีดโซเชียลทั้งวัน การผัดวันประกันพรุ่งเหมือนยาพิษที่กัดกินความสำเร็จของเราไปทีละน้อย มันทำให้เราพลาดโอกาสดีๆ และรู้สึกผิดหวังกับตัวเองอยู่เสมอ แต่ข่าวดีก็คือเราสามารถหยุดวงจรนี้ได้ค่ะ เคล็ดลับง่ายๆที่อยากจะแบ่งปันก็คือ ลงมือทำเลย ถึงแม้จะไม่พร้อมก็ตาม ฟังดูขัดแย้งใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วความพร้อมที่สมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะ เรามักจะรอให้ทุกอย่างเป๊ะก่อนค่อยเริ่ม แต่ระหว่างที่รอ ความกลัว ความกังวล และความไม่มั่นใจก็ค่อยๆ ก่อตัวขึ้น จนสุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะคะ แทนที่จะรอให้พร้อม 100%ลองเริ่มจาก 20%หรือ 30%ก่อนก็ได้ค่ะ เขียนบทความสักย่อหน้า ออกกำลังกายสัก 10 นาที หรือเรียนภาษาใหม่สัก 5 คำ แค่เริ่มต้นเล็กๆ มันจะสร้างแรงเหวี่ยงให้เราทำต่อไปได้เรื่อยๆ จำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการรอคอย แต่เกิดจากการลงมือทำ อย่ากลัวที่จะผิดพลาด อย่ากลัวที่จะไม่สมบูรณ์แบบ เพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียน และทุกการลงมือทำคือความก้าวหน้า มีเรื่องเล่าหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องของนักเขียนคนหนึ่งที่อยากจะเขียนนิยายมานาน แต่ก็เอาแต่ผัดวันประกันพรุ่ง เพราะกลัวว่านิยายตัวเองจะไม่ดีพอ กลัวว่าจะไม่มีคนอ่าน จนวันหนึ่งเขาตัดสินใจว่าจะเขียนแค่ 500 คำต่อวัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะเขียนแค่นั้น ปรากฏว่าพอเขาเริ่มเขียนจริง ๆ จินตนาการของเขาก็ไหลลื่นออกมาเรื่อยๆ จาก 500 คำกลายเป็นพันคำ และในที่สุดเขาก็เขียนนิยายจบเล่มได้สำเร็จ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การเริ่มต้นคือสิ่งที่ยากที่สุด เมื่อเราก้าวข้ามจุดนั้นไปได้แล้ว ที่เหลือก็จะง่ายขึ้นเอง ดังนั้นเลิกผัดวันประกันพรุ่งแล้วลงมือทำเลยค่ะ ถึงไม่พร้อมก็สำเร็จได้